สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาภาษาไทยกับครูแอ๋มธนพรจันดวงค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปวิดีโอดีๆนะคะ จากครูโอนะคะ ในบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ชั้นป .4 โครงการแท็บเล็ต PC เพื่อการศึกษาไทยค่ะ ขอเชิญรับชมเรื่องของคำเป็นคำตายได้เลยค่ะ
คำเป็นคำตาย สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับอักษรควบและอักษรนำกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับคำเป็นคำตายกันบ้างนะครับ น้องๆสงสัยไหมครับ ว่าคำเป็นคำตายเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนจำได้ไหมคะ ว่าครูให้การบ้านอะไรไป ครูให้กลับไปอ่านเรื่องคำเป็นคำตายค่ะ ใช่แล้วค่ะจอย ทุกคนได้กลับไปอ่านกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูมีคำถามเพื่อเป็นการทบทวนที่นักเรียนได้อ่านมากันนะคะ มีใครรู้บ้าง ว่าคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว ไม่มีตัวสะกด คือคำอะไร มีใครตอบได้บ้างคะ คำเป็นค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์ แล้วนอกจากนี้มีใครรู้อีกบ้าง ว่าคุณสมบัติของคำเป็นมีอะไรบ้าง
เป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กน แม่กมครับ
แต่คำเป็นมีตัวสะกดแค่นี้เหรอคะ ครูว่าน่าจะมีตัวสะกดมากกว่านี้นะคะ มีใครตอบได้บ้างเอ่ย มีตัวสะกดในมาตรา แม่เกย และแม่เกลค่ะ ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้แล้วยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วน และสระเอาอีกด้วยนะคะ ครูคะ จอยสงสัยว่าทำไมถึงต้องผสมคำด้วยสระอำสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วน และสระเอาด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าสระอำสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วน และสระเอา มีเสียงตัวสะกดในมาตรา แม่กลม แม่เกย และแม่โกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ รู้จักกับคำเป็นกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นพี่จะสรุปให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำเป็นคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่า แม่ ปู สีซอ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กง แม่กล แม่กม แม่เกย และแม่เกิวครับ เช่นคำว่า เสียง เวียนเทียน คุณ และสุดท้ายยังเป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ และเอา เพราะมีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กม แม่เกย และแม่เกิว เช่นคำว่า ใจ คำ น้ำไหล เกาเหลาครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับคำตาย เรามาร่วมสนุกโดยการทำกิจกรรมกบแสนสนกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยครับ รู้จักกับคำเป็นกันไปแล้ว เรามารู้จักกับคำตายกันบ้างนะครับ
มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าลักษณะใด คือคำตาย คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ ใช่แล้วค่ะ และไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ มีใครตอบครูได้อีกไหมคะ ว่าคำตายมีลักษณะอย่างไรอีก หนูค่ะ คำตายเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตรา แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ เก่งมากค่ะทุกๆคน
พิมพ์กับจอยเก่งกันจังเลยนะครับ แล้วน้องๆแหละครับ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นพี่จะทบทวนเรื่องคำตายให้น้องๆฟังอีกครั้งนะครับ คำตายเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และไม่มีตัวสะกดครับ เช่นคำว่า ดุ โปะ กะทิ เฉอะแฉะ และเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบครับเช่นคำว่า ลูกนก มัด ภพชาติ อึดอัด ซุบซิบ ผักกาด เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หลังจากที่เรารู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว เราไปดูคุณครูนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคกันบ้างนะครับ ครูครับ เราจะนำคำเป็นและคำตายมาแต่งเป็นประโยคได้ไหมครับ
ได้สิคะท็อป ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากคำเป็นกันก่อนดีไหมคะ ดีค่ะ เริ่มจากคำว่า เสียง มีใครช่วยครูนำคำนี้มาแต่งประโยคได้บ้างคะ หนูค่ะ คุณพ่อชอบนอนกรนเสียงดังค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาคือคำว่า เวียนเทียน หนูขอแต่งประโยคนี้ได้ไหมคะ ได้สิคะ แล้วจอยจะแต่งว่าอะไรล่ะ จอยจะแต่งว่า ชาวพุทธจะร่วมเวียนเทียนกันในวันเข้าพรรษาค่ะ คำต่อมา ครูอยากให้เป็นคำตาย จะใช้คำอะไรดีนะ
ผมช่วยคิดครับครู
ดีเลยค่ะท็อป ถ้าอย่างนั้นช่วยครูคิดคำเป็นมาสัก3คำสิคะ
ได้เลยครับ คำว่ากะทิ อึดอัด และผักกาดครับ
ถูกทั้ง3คำเลยค่ะท็อป เอาละค่ะ ท็อปช่วยครูคิดคำตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นครูขอแต่งคำว่ากะทิก่อนนะคะ ซึ่งครูจะแต่งว่า คุณยายชอบรับประทานมะม่วงกับข้าวเหนียวมูนที่ราดน้ำกะทิค่ะ ใครจะช่วยครูแต่ง2คำที่เหลือบ้างคะ พิมพ์ขอแต่งทั้ง2ประโยคได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ พิมพ์ขอแต่งว่า ถ้าใส่เสื้อตัวเล็กเกินไป จะทำให้อึดอัด และหายใจไม่ออกค่ะ ส่วนอีกประโยคก็คือ คุณแม่ชอบกินขนมผักกาดค่ะ เก่งมากค่ะพิมพ์
เรามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ในชีวิตประจำวันของน้องๆ มีการใช้คำเป็นและคำตายคำใดบ้าง ให้น้องๆยกตัวอย่างมาอย่างละ3คำนะครับ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ตัวอย่างคำเป็นเช่นเกาเหลา สีซอ และตัวอย่างคำตายเช่นลูกนก อึดอัดครับ สนุกไหมครับน้องๆ และความสนุกก็หมดไปพร้อมกับเวลานะครับ จำคำเป็นและคำตายกันดีๆนะครับ เพราะคาบหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับการผันคำ แต่เอ๊ะแล้วสองเรื่องนี้จะเกี่ยวอะไรกับการผันคำ รอติดตามชมครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ฟังเรื่องของคำเป็นคำตายจบแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในแม่บทมาตรฐานนะคะ เราจะทำแม่บทในหน้า 40 และ 46 ข้อ 1 นะคะ เรามาดูที่หน้า 40 กันก่อนนะคะ หน้า 40 เป็นเรื่องของการผันวรรณยุกต์ พูดถึงเสียงวรรณยุกต์นะคะนักเรียน วรรณยุกต์ของเราจะมีเสียงอยู่ 5 เสียงก็คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวา คราวนี้เวลาเราจะผันเสียง คุณครูจะให้นักเรียนใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวที่สุดนั่นก็คือนิ้วมือของนักเรียนเองนะคะ นักเรียนยกมือขึ้นมานะคะ แล้วเราจะแทนนิ้วมือด้วยหัวแม่มือเป็นเสียงสามัญ นิ้วชี้เป็นเสียงเอก นิ้วกลางเป็นเสียงโท นิ้วนางเป็นเสียงตรี และนิ้วก้อยเป็นเสียงจัตวานะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างคำว่าน้อง น้องสะกดด้วยนอหนู สระอ งองู และไม้โทนะคะ แล้วเรามาลองดูกันว่าคำว่าน้องจะออกเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดนะคะ เราเริ่มต้นที่นิ้วโป้งเลยนะคะ เป็นเสียงสามัญ นอง นอง น้อง น้อง อยู่ที่นิ้วไหนคะ อยู่ที่นิ้วนางใช่ไหมคะ แสดงว่าคำว่าน้องเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี แต่เขียนด้วยรูปวรรณยุกต์โทนะคะ ถ้าเขาถามถึงเรื่องของเสียงวรรณยุกต์ แสดงว่านักเรียนจะต้องตอบว่าคำว่าน้องเป็นเสียงตรีนะคะ เช่นเดียวกันกับในหน้า 40 นะคะ ที่เขาให้นักเรียนระบายสีนะคะ โดยที่บอกว่าสีแดง แทนเสียงวรรณยุกต์สามัญ สีเขียวแทนเสียงวรรณยุกต์เอก สีฟ้าแทนเสียงวรรณยุกต์โท สีส้มแทนเสียงวรรณยุกต์ตรี และสีชมพูแทนเสียงวรรณยุกต์จัตวานะคะ นักเรียนดูคำที่เขากำหนดมาให้ แล้วใช้วิธีการ 5 นิ้วมหัศจรรย์ของเรานะคะ แทนเสียงของวรรณยุกต์แต่ละวรรณยุกต์ แล้วมาระบายกันว่านักเรียนจะระบายได้ถูกต้องไหมคะ ถ้านักเรียนระบายได้ถูกต้อง แปลว่านักเรียนสามารถอ่านออกเสียงได้ถูกต้อง และสามารถเขียนสะกดคำได้ถูกต้องด้วยนะคะ ส่วนในหน้า 46 คุณครูให้ทำเพียงแค่ข้อเดียวนะคะ แต่ข้อนี้นักเรียนจะต้องทำลงในสมุด เพราะนักเรียนจะต้องเขียนชื่อตัวเอง แล้วก็ชื่อเพื่อนๆด้วยนะคะ โดยที่เราจะมาวิเคราะห์ว่า ชื่อของเราเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตาย นักเรียนก็คงจะสงสัยว่า อ้าว ชื่อนักเรียนออกเสียงตั้งหลายครั้งจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตาย เพราะว่าเขาให้นักเรียนแยกเป็นพยางค์นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อของคุณครูเอง คุณครูชื่อธนพร เขียนด้วยทอทง นอหนู พอพานรอเรือนะคะ เวลาอ่านอ่านว่าทะนะพรนะคะ เรามาดูพยางค์แรกทะ อ่านออกเสียงสระอะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้น เท่ากับเป็นคำตาย นะ ออกเสียงสระอะเช่นกันก็เป็นคำตาย ส่วนคำว่าพร ออกเสียงสระอ และสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กลเป็นคำเป็น เพราะฉะนั้นชื่อคุณครูจึงเป็นคำตาย ตาย และเป็นนะคะ ใน3พยางค์นี้นะคะ คราวนี้เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าเราจะต้องแบ่งชื่อของเราเป็นอย่างไร ให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเอง แล้วแยกออกมาทีละพยางค์นะคะ และอีกอย่างเราไม่ได้ทำเฉพาะชื่อเราเพราะเราจะต้องทำชื่อเพื่อนเราด้วย นักเรียนเลือกชื่อเพื่อนของนักเรียนมาอีก 9 คนนะคะ รวมกับตัวนักเรียนเองเป็น 10 คน คุณครูให้เขียน 10 ชื่อนะคะ และมาแยกแต่ละคนเป็นพยางค์แล้วเขียนให้คุณครูว่าเพื่อนเรามีชื่อเป็นคำเป็นหรือคำตายอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากเรื่องของคำเป็นคำตายไว้เพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้าคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องของไตรยางศ์และการผันอักษรค่ะ และหวังว่านักเรียนจะทำงานส่งคุณครูในอัลบั้มงานวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ